สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhy Channel
สวัสดีค่ะ WatchWhy Channel
วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วง ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า
ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า
ถูกต้องแล้วทุกคน Stray Kids เอ้ย ไม่ใช่ติ่งวันนี้ก็มากับน้อง Stray Kids เหมือนเดิม
เย้
อยากพูดอยากพูดแต่คำว่า Stray Kids ออกมา
เออ
เพราะหัวใจมันเรียกร้อง
จ้า
ทุกคน
อีกสองเพลงที่ติดเพื่อนๆไว้
ใช่ก็
จ้า
มาแล้
ใช่ทุกคน
ว
ก็เมื่อคลิปที่แล้วที่เราทำเพลงชีสกับ
อืม
Red Light ถูกไหมกับของ
เป็นไร
ไลฟ์ไป
พี่บังชันกับฮยอนจินไป
แตกแตน
ใช่ วันนี้เราก็มาทำอีก สองเพลงที่เหลือก็คือเป็นเพลงแรกเนี่ย จะเป็นของฟิลิกลีโนชางบิน
อืม
โอเค
อืม
นะคะ และเพลงที่สองเนี่ยก็จะเป็นเพลงของ ไอ เอ็น ซึงมินแล้วก็น้องฮัน
โอเค
นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มที่เพลงแรกก็คือเพลงของฟิลิกชางบินแล้วก็ลีโนนะคะ
โอเค
ชื่อเพลงว่า
ครับ
ซอฟฟิง
Surfing ถูกต้อง
จะมาทำอะไรกันให้เราดูนะครับ
พร้อมไหมคะทุกคน
พร้อมค่ะ
พร้อมครับ
อย่าลืมตามไปดูแรกฉบับเต็มได้ใน Facebook นะ
จ้าไปดูกันเลย
ครับ
เศร้าเบยทำไมเราเลือกสองเพลงมาทำคู่กันได้แบบ ขัดขวางอารมณ์ตัวเองกันแบบเนี้ย
และที่โกรธสุดคือลำดับอะโอ้ย
อันนี้ก็คืออันนี้คือลำดับตามปล่อยเลยนะ
เออลำดับตามปล่อยแต่ว่าแบบ
เออทุกคน
พอจับคู่มาแล้วแบบ
มันเพลงประกอบซีรีส์เลยอ่ะ
จริงโอ้ยน่ารักจะร้องไห้
จะบอกว่าเออเหมือนเพลงประกอบซีรีส์
มา
เริ่มที่อันนี้ก่อนเลยไหม
เอาอย่า
เออเริ่ม
จริง
ถ้างั้น
ที่อันนี้ก่อน
จบไปแล้วทุกคนอย่าลืมตามไปดู reaction เต็มๆได้ใน
ใช่
Facebook นะคะผม
Facebook นะค
ครับ
อ่ะเอา GoneAway ก่อนเลย
ะ
เอา GoneAway ก่อน
ทุกคน
GoneAway กัน
เลยเออรู้
สมชื่อสมชื่อเพลง
รู้สึกเหมือนที่ดนบอกว่าเหมือนแบบพวกประกอบซีรีส์อะไรอย่างนี้เลย
อืม
เรารู้สึกเหมือนแบบน้องเป็นพระเอกซีรี
จริง
เออหนัง
ส์เลยอะทุก
จริง
สั้น
คนแบบเด็กมัธยม
เรื่องราวจบในเอ็ม วี เดียวสี่
จบ
ใช่
นาทีรู้เรื่องกริ้งไม่ต้อง
จิก
เออสรุปคือผู้หญิงคนเดียวกันเนาะ
ถามอะไรต่อ
เออผู้หญิงคนเดียวก
ผู้หญิงคนเดียวกั
เออเออ
ัน
น
เออตอนแรกเบลอเอ๊ะนึกว่าคนละคนอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เพราะมาก
ดีมาก
ชอบแสงหมดเลย
เสียงพอมากแล้วก็
ใช่เพราะ
เออเสียงเพราะ
เอ็มวี
มาก
เส้นเรื่องดีด้วยรู้เรื่องแล้วก็แบบ
เออ
กระชับรวดเร็ว
เข้าใจ
เออถือว่าแบบทำได้ดีนะ ใน timing แค่นี้แต่ว่าเราเรื่องครบแล้วก็
แล้วเรื่องครบมากเข้าใจ
อืมเรื่องครบ
น้องทั้งสามคนก็มี
แบบ
airtime ของตัวเองในเส้นเรื่องตัวเองที่แข็งแรงด้วยแล้วก็
ใช่
ซีนสุดท้ายที่จับหน้าแต่ละคนแล้วแบบยิ้มพยายามที่จะยิ้มแต่มันเศร้
เหมือนจะ
เออ
า
ร้องไห้
ดูสายตามันดูมีความแบบเศร้าอยู่แต่ว่า
และ มันเศร้า
ผิดหวัง
มันเศร้า
แต่มันแบบเออก็นะคะเฮ้ยดีอ่ะชอบ
ทุกคนแล้วแบบเราว่านี่คือแบบ เป็นแบบ unit vocal ได้เลยอ่ะ
อยู่นี่
ได้เลยนะ
ได
น้องฮันได้เลย
้
เราว้าวมากเออกับน้องฮันเพราะปกติอะเห็นน้อง
ลูกได้เลย
เห็นเขาเขาแรปเนาะใช่แรปอย่างเดียว
เยอะก็คือแรปอย่างเดียวแซบๆเลย
นี่ยังมีแรปเซอร์ไพรส์เราด้วย
อันนี้คือ ใช่
ใช
นะ ตอนแรกนั่งคิด
่
จะมี
เอ๊ะจะ
จะมายัง
ไหม
มีไหม
ไงนะ
ต้องปีซะหน่อย
เออมีว่ะ โอ้ย
คือแบบดีมาก
แต่ว่าร้องก็คืออุ๊ยกรี๊ดเลยีอ่
ดีด
กรี๊ดมาก
ะ
และเพลงเพราะมาก
แล้วเรื่อง โทเพลงพอมาก เออเราเราชอบ เรารู้สึกว่าเพลงทำงานมาก แล้วน่าจะ mass ด้วย
อืม
แบบหมายถึงแบบมันก็
เออ
น่าจะมีคนโดนใจง่ายๆ
ติดหูอะเออ
คือเพลงมันความหมายก็ค่อนข้างที่จะแบบเดาทางง่ายว่าเอออะไรอย่างเงี้ย
เออ
น่าจะน่าจะดังในหมู่นักเรียนเนี่ยแหละ
ใช
ใช่ใช่
แบบ
่
จริงแอบ
ใช่
feel แอบ
หลงร
feel
รัก
ักเออ
แอบรักกันทุกคนใครๆก็ต้องมีประวัติตอนเรียนอะไรอย่างเงี้ยคือรับประกันเลยความดัง
เออจริง
แล้วน้องทุกคนก็คือแบบกลับไปใส่ชุด ไม่
นักเรียน
บางคนอาจจะยังเคยเรียนน้อง
ยัง
เพิ่ง
อายุเท่าไหร่นะ
ยังเรียนอยู่
จบเอง
เพิ่งจบไปใช่ไหม
ไอ เอ็น เพิ่งจบโสภาไปเอง
อ๋อใช
ใช่ใช่
่
ไม่จบโสภาเอง
ใช่ลืม
เพิ่งเห็นรูปกันไปแป๊บๆเอั
เนี่ย ยังสมว
ใช
อ
ยเหมือน่แบบเออ
ยังได้อยู่
กิ๊กได้อยู
น้องน้องฮันใส่เสื้อตัวเล็กจุ้มแขนแบบเล็ก
่ โอ้โหแค่
แต่ว่าแก้มน้องฮันก็คือแบบ
จุ้ม
จุกจิกมากน่ารั
ยังไงอะ
แก้มน่ารักมาก
ตอนที่น้องฮันร้องเพลงคือนี่ตีเต้ยแบบเต้
ก
จะร้องไห้
ยอะไรจะร้องไห้
กรีดมากเออกรีดมากจริงแบบว้าว
แบบอุ้ยอย่างเงี้ย
อันเนี้ยอันอันเนี้ยก็คือแบบก็คืออันเนี้ยเราอะเราอะประทับใจน้องฮัน ในในในเรื่องของเสียงร้องก็คือตอนแรกอะตั้งแต่ที่เราโดนตกตั้งแต่แรกก็คือในในในแนวของแรปเปอร์มาตลอดใช่ไหมแต่พอมันจะมี
ค่ะ
stage หนึ่งอะที่เขาได้ไปร้องเพลงของพี่ บี ทู บี อะ
อื
อื ม
ม
I I Will Be Your Man อะแล้วแบบ
อืม
น้องฮัน high note แบบโอ้จะร้องไห้มัมมี่แบบว่าโอ้
อืม
เออดีน้อง
ปรับปลื้ม
แบบปลื้มอันนี้อันนี้ก็แล้วเราทำให้เรารู้สึกว่าน้องฮันอะเป็นคนที่เก่งมากๆแบบในเรื่องของการร้องการแรป
ใจดีใจดี
การแต่งเพลงนู่นนี่นั่นเออได้หมดเลยทุกคน
perform เต้นได้หมดเลย อืม
แล้วซึงมินก็คือความ vocal ที่เป็นตำนาน
ไม่ต้องตัดสินอะไรใดๆ
นานจริง
ทุกคน
ทั้งนั้น
อีออมอีออมขนลุกทุกคนแบบ
อียคนลุกจริง
แค่แบบ โน้ตแรกที่ซึงมินร้องมาคืออีออมขนลุกแล้ว
นอนเลย คือแบบเฮ้ยเอาดี
แล้ว feel ดีมากเลย
เรารู้สึกว่าเราชอบเสียงน้องมากเลยอะแบบ
มีความทุ้มแต่แบบ
อืม
ใช่ใช่เฮ้ยมันเป็น่เสียงที่เพราะ
ใช
เป็นเสียงแบบ
มากแบบ
เสียงที่เหมาะกับเพลงช้า
กังวานนิดนึงใช่
ใช่เพลงจะเศร้า
แบบเพราะมากเอ
แล้วคือ
ๆอะไรอย่างเงี้ย
อ
ไปร้องบัลลาดนะขนลุกตาย
ตา ตากับหน้าซึงมินอะคือ
ไปลองบัลลาด
สื่ออารมณ์ชัดเจนมาก
เออ
ใช
เนาะ
คือเปิดมาการแค่มองไป
่
เนาะ
ที่คนคนหนึ่งดีมากค่ะทุกคนแบบไปเล่นซีรีส์ได้เลยอะลูก
เจง
ใช
โอ้ชอบ่มาก
ไอ เอ็น เป็นยังไง
ไอเอ็นก็
ไอเอ็นคือน่ารักมากทุกคน
คะ
จุ่ม
คือตั้งแต่แบบ
ชอบทรงผมนี้มากเลยอ่ะ
ใช่ตั้งแต่แบบเปิดขึ้นมา
เออทรงผมดูเด็กมาก
เป็นเหมือนเป็นปกตอนเริ่มอะไรเงี้ยทุกคนน่ารักมาก
น่ารักถือดอกกุหลาบจุกจิก
แล้ว โอ้โหแล้ว เขาเป็นคนที่ยิ้มแล้วตาไปเหมือนกันนะแบบยิ้มแล้วตาเป็นสระอิเลยอะทุกคนเหมือน
ใช่รอยยิ้ม
ฉากสุดท้ายน้องจะเศร้าแต่ตาน้องยัง
แมวใช่
เปล่งประกาย
อืม
อืม
หรือเปล่า
ใช่
ดีมากชอบมากทุกคน
โอ้ยแต่สายตาแบบสงสารนะหน้าแบบโอ้ยอย่าผิดหวังนะลู
อยากอยากเอาเข้ามา
อืม
ก
กอดอ่ะแบบให้กำลังใจ
ไม่เป็นไรนะ
พี่อยู่ตรงนี
เออไม่
้
เย้
เป็นไรนะ
ไปค่ะทุกคนสภาพเดียวกัน
ใช่
ดูเสร็จแล้วอยากจะเดินเข้าไปกอดอย่างนี้
ไม่เป็นไร
จริงทุกคน
ถือว่าโตไปอีกขั้นหนึ่งเนาะกับกับ
เนาะเนาะ
จริง
unit นี้วาวซ่าวาวซ่า
แล้วก็เป็นแบบเป็นแบบสไตล์ที่เป็นสไตล์ที่แบบว่ารู้สึกว่าเราประทับใจที่ Stray Kids เอามาให้
อืม ชอบชอบ
อืม
แฟนๆได้ได้
เลยอะ
ถูกต้อง
ฟังกัน
ใช่
ฮะ
เนาะ
ย้อนกลับไปที่ unit แรก
Surfing
โอ้
Surfing สดใสมาก
I love มากส่งท้ายซัมเมอร์อย่างเปรี้ยง
เอาเอาเอาตรงไหม
เป็นอารมณ์แบบนี้กับแบบเนี้ยทุกคน
ฉันฉันอะ
อยากเต้นตามมาก
ฉันอะได้ feel ถือโมฮิโต้แล้วก็ยืนอยู่ที่ริมสระ
ริมชายหาดใช
ริมสระริมชาย่หาด
อ่ะ ทุกคนแล้วเหมือนสงกรานต์บ้านเรามากข้างหลังเป็น feel สีลมตอนที่คนยังไม่ได้เยอะมากแบบ
จริง pool party ตุ้มต
กำลังสาด
ปูบา
เออ
น้ำได้ๆอะไรอย่างงี้
าม
มีฉีดป้องฉีดปืน
ใช่
เราคือ feeling กัน
น้องน่ารักอ่ะเดี๋ยวนี้ชอบเห็นน้องยิ้มมันน้องน่ารักมาก
น่ารักมาก
เฮ้ยเรารู้สึกว่าเขาแบบ ธรรมชาติอ่ะเออแล้วคือแบบเต้นยิ้มอะไรคือเรายิ้มตามมากๆแบบท่าเธออะไรคือแบบ
ธรรมชาติเออ น่ารักมาก
ชอบเขาแบบหน้าแบแบแบบหินกะแล้วแบบโอ้
เนาะ ใช่คือความเป็นเขามันมีเสน่ห์อยู่แล้วอะแล้วก็ค่อนข้างชอบที่ทางค่ายก็เหมือนแบบให้น้องเป็นธรรมชาติ
ยมีเสน่ห์
ธรรมชาติ
ของน้องแบบด้วยลุคอะไรอย่างเงี้ยก็เออ
อืม
อืม
เป็นอย่างนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยดี
อืม
ดี
ดี
อืม
เนาะ
ฟิลิกได้ทำได้ดีอีกแล้วนะอีกเป็นอีกเพลงที่เราก็ว้าวมากคือ
จริง
อืม
ปกติเสียงน้องมันก็จะเป็นสไตล์ที่มันค่อนข้างที่จะเอกลักษณ์
เอกลักษณ์
อือหือ
มากๆแต่พอมาอยู่ในเพลงเนี้ยเฮ้ยมันดีนะมันมันได้นะ
มันได้นะ
มันได้แม่
มันได้เฉยเลยกับกับเพลงสดใสมันก็เลิศว่ะ
คือ จริงมันก็ยังเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แต่ว่ามันเป็นอีกแนวหนึ่งที่แบบเออดีจังน่ารักสดใส
อืม ใช่
จริง
เต้นน่ารักมาก
อยากเต้นตาม
ใช่เนาะถ้าเต้นถ้าเต้นตามเรารู้สึกว่าเต้นง่ายด้วยนะแบบ
ใช
เออ
เต้นแบบ
่
มีอะไร
เต้นตามได้อะไรอย่างเงี้ย
เต้นตามได
นี่ต้องให้คนนี้ค่ะลี
้
เออกูอะชอบเต้นโอ้ยเรียน
โน
มึง
หล่อมากฉันชอบผมสีสีเนี้ย
มึงนี่
โอ้
หล่อมากมีช็อตใกล้ๆหลายหลายช็อตหลายรอบเลย
ผมสว่างเลยเรารู้สึกว่าเขาสว่างแบบสว่างจ้า
มาส่องไปเลยอ่ะผมแบบโอ้โห
สว่างจ้าออกมาเลยแม่อย่างเงี้ย
โคช็อตก็แบบโอ้
ตอนที่เปิดมาเลยอะที่แบบว่าเหมือนตีตีกันกับพี่วังชานอะน่ารักมาก
อันตรง ใช่
รักน้องชางบินปะสั้น
เลยอะ โอ้ช้างบินขอโทษค่ะโอ้ตาย
เออช่างบิน
ผิดเพลงเราเนึ่ง
สมอง
ตีกันในห้องใช่ไหมห้อง
ใช
ใช่ที่ตี่ใน
ห้อง
ซ้อม
ห้องหน้าพัดลมอะไรนะน่า
ซ้อม
ใช
รัก
่ชาง
ใช่ใช่
ชอบ
บิน
แล้วแบบว่า
ช้างบินช้างบิน
เดี๋ยวแบบเราเราชอบมากรู้สึกแบบแล้วคือเสียงร้องลีโนก็คือแบบว่าปังปังอยู่อะแม่
อืมอืม
ปังปุอ่ะแม่ปังปุ
ปังแบบ แล้วชอบชอบฉากที่ close up แล้วก็เป็นเป็นพื้นหลังสีส้มๆแต่พอซูมออกมาแล้วก็
อยู่บนน้อง
น่า
อยู่บนน้องม้าน่า
ม้า
ก
รักทุกคน StrayKids ตลกมากอยากให้ไปดูวาไรตี้ตลกมากทุกคน
ชอบมากเลยอ่ะเรารู้สึกว่า
น่ารักน่ารัก
ทีมงานเขาก็ให้เขาเรียกอะไรให้พื้นที่ในการที่น้องจะได้แบบ
ใช่แสดงความ
อืม
create ได้แบบอะไรอย่างเงี้ยคือทุกคลิปที่เราทำเรารู้สึกว่าน้องมีความใส่ความเป็นน้องเยอะมากเลยนะหมายถึงแบบมันอาจจะไม่ต้องเป๊ะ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 อะไรขนาดนั้นแต่แบบมันจะมีความขี้เล่นของน้อง
สามารถอะเออ อืม
อืม
ความที่เป็นตัวเขาจริงๆร้อย
ใช
เออ
เปอร์เซ็นต์อย่างที่เต้ยดูวาไรตี้มาเต้ยจะรู้ว่าน้องก็เป็น
่
ตัว
อย่างนี้
น้องอย่างเงี้ย
จุ้ม
ใช่
เออ
ใน เอ็ม วี มันก็จะมีแบบหลุดหลุดมีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมัน
หลุดหลุด
พูดถึงพูดถึงวาไรตี้ใช่ไหมขำฉากหนึ่งบ้างอันนี้แอบเล่าให้เพื่อนฟังก็คือในใน
น่ารักเนาะ
Kingdom Week ใช่ไหมคือเขาให้ทำภารกิจแบบว่า
อืม
ให้ทำให้ทำภารกิจแบบว่าไปเอาของของคนนึงมาไปหาความลับคนนึงมาแล้วพี่พี่พี่พูดถึงพี่บังชานพี่บังชานอ่ะให้ไปสืบมาว่าฮันน่ะใส่กางเกงในยี่ห้ออะไร
อ๋อ
ชอบมาก
แล้วแบบว่าน้องฮันนอนอยู่ใช่ไหมพี่บังชานก็บอกว่าไปแบบไปแงบดู
ยังไงดู
ขอดูหน่อย
ขอดู
เขินนะ
อยากรู้
แล้วฮันก็บอกว่าพี่มาดูกางเกงในอะไรผมอะตลกมากทุกคน
เป็นตัวแสบตัวจ้อม
แล้ว แล้วเหมือนกับใครอะแล้วเหมือนกับแบบว่าฟิลิกมั้งฟิลิกหวังว่าแบบได้ได้ทำภารกิจบอกว่าต้องไปแย่งโทรศัพท์ชางบินระหว่างคุยกับแม่
โอ้
โห
ฟิลิกก็เลยบอกว่าโทรไปหาแม่ตัวเองแล้วบอกให้แม่ตัวเองอะโทรไปหาแม่แม่ชางบิน
แม่ช่างบิน
อุ้ย
ให้แม่
แล้วให้แม่
ฉลาดมาก
ชางบินอะโทรไปหา
ช่างบินเดี๋ยวนี้
ชองบิน
ชางบินเดี๋ยวนี้
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
มีการขบมีขบวนการนะมีขบวนการนะอย่างเงี้ย
งานการที่จะโทรหาแม่มันยากมัน
มันไม่ได้
ใช่แล้วแล้ว
มันมัน
ไง
แล้วเราก็จะไม่รู้ว่าแม่เขาจะโทรมาตอนไหน
เออใช่ก็
เออ
ถูกไหม
ต้องสั่งเลย
เดี๋ยวมันไม่สำเร็จ
ต้องบอกเลยตอนนี้
ใช่ขำมากทุกคน
น่ารัก
แล้วมาที่พี่ชางบินพี่ชางบินแรปแซ่บมากทุกคนพี่
ช่างบิน
ก็น่ารัก
ชางบินน่ะน่ารักมากเราอ่ะโดนตกเราโดนพี่ชางบินตกหนักมาก
เวลาเต้นน่ารักมาก
เอาอยู่กับน้องๆน่ารักมากเลย
เขาเป็นหมูกระต่ายที่น่ารักมา
เออเขาเป็นหมูกระต่าย
กน่ารักมากทุกคนแต่
น่ารักจริง
เออ
ว่าพอมุม น่ารักอะมีแต่ว่าพอพอแรปก็คือแซบ
แซ่บจริง
แซ่บกรุบ
มึงเขาแบบเป็นคนแรปเป็นคน
เป็นเป็นทั้งหมดเลยนะทีราชาเป็นอย่างนี้หมดเลยเนาะ
เป็นคนที่แรปชัดมากรู้สึกว่าเป็นแรปที่แบบว่าโอ้โหเหมือนเราเวลาเขาแรปอะเราจะต้องถูกดูดเข้าไปนั่งฟังเขา
จริง
ใช
อย่างเงี้ย
เออ
แล้วแบบว่ารู้สึกว้าวทุกครั้งที่เวลาเขาแรปอะ
่
จริง
เนาะ
แล้วฉากจบที่กระโดดอุ้มน้อง
น่ารักมาก
อืมจริง
มึง
แล้ว
น่ารักน่ารัก
กระโดดน้องแบกออกไป
ฉากใต้น้ำฟิลิกก็คือน่ารักมากเนาะอยากแบบอยากอยากว่ายน้ำเลยอะดูแล้วอยากว่ายน้ำแบบเพราะเพราะอากาศร้อนอันนี้อากาศร้อนอยากว่ายน้ำ
โอ้น่ารักมาก ดำตามลงไป
ร้อนจริงวันนี้
จริง
ใช่
น่ารักมากโอ้ยเป็นอีกสอง unit ที่ลงตัวมากเลยแล้ว
ชอบชอบ
ใช
ก็แล้วว่าด้วยความที่น้องมีกันตั้งแปดคนเนาะมันก็จะมีงานใหม่ๆมาให้เรา
่ มี
ใช
ดูเสมอ
่
create อะไรใหม่ๆ
unit เขาก็จะสลับสับเปลี่ยน
ใช
เออ
กันไปอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยว้าวซ่ามาก
่
ถ้านับแบบเป็นสาม
เลย
unit คือเป็นแนวที่แตกต่างกัน
แตกต่างกัน
ต่าง
เ
นะ
อย่างสิ้น
แซบ
ลยอ่ะ
เชิง
แซบสดใสแล้วก็แบบ vocal แบบ
เออ vocal หม่นเศร้า
เออทุก
หมุนเศร้า
ดราม่
คน
หมุนเศร้าดราม่าจุก
าอย่างเงี้ย
จริง
เจ็บ
ทุกคนนี่ก็นี่คือตั้งแต่ที่เราทำมาเนี้ยตั้งแต่
เออชอบชอบ
comeback NOEASY มันเนี่ยก็คือเราทำมาประมาณหนึ่งสอง
หลายเพลง
ห้าหกเพลงแล้วทุกคน
ใช่ ทำมาคลิปที่สี่แล้วปะ
ใช่คลิปที่สี่แล้ว
อืม
ใช่
ใช่แล้วซึ่งก็ยังจะมีปล่อยออกมาอีก
ห้าหกเพลง
ถูกต้องทุกคน
โอเคเดี๋ยวรอติดตามต่อไป
เดี๋ยวรอติดตามกันต่อไป
มาช้าแต่มานะ
ใช
มาช้าแต่มันนะ
ใช่ทุกคน
่
Stay ทุกคนทราบว่าต้องไปดูเต็มๆที่ไหนคะ
เออ
Facebook ค่ะ
ค่
Facebook
เก่งมากคนนี้ตอบเก่งมากปรบมือลูก
ะ ใช่ค่ะ
น้องรู้จริงๆเพราะว่าน้องแบบ
ครูให้
retweet แล้วน้องก็บอกว่าอย่าลืมไปดูเต็มที่ Facebook นะพร้อมแปะลิงก์ให้พี่ขอบคุณมาก
อ่า น่ารัก
ขอบคุณครับสเตย์น่ารักกับพวกเราเสมอเ
นะคะ
ใช่ Stay
จริง
ลย
น่ารัก
จริง
ใช่ครับผม
มาก พี่เตยยังไม่มีโอกาสเอาแท่งไฟมาโบกเลยเนี่ย
ทุกคนเนี่ยขอเมาส์ก่อน
เออ
ลืม
เราอ่ะทำการ pre แท่งไฟเพื่อจะให้มันมาทันตอน
อืม
comeback โซลโซลกุมแต่ว่ามาไม่ทัน
อืม อืม
ไม่ทัน
อืม
ตอนนี้ก็คืออยู่ที่บ้านแล้วเป็นน้องแท่งไฟ
โอเค
Stray Kids อยู่ที่บ้านแล้ว
รอบหน้ารอบหน้าเดี๋ยวแบบหิ้วมา
รอบหน้าเพราะว่าเหมือนกับว่าตุลาจะมี comeback ญี่ปุ่น
อ่า
แล้วเพลง Stray Kids ญี่ปุ่นโคตรด
โอ้ยเพลงดีเพลงดีเพลงี
แซ่บ
ใช่
รอเลยแม่รอเลยรอเลย
รอเลยนะคะนะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะก็น่าจะเป็นเดือนตุลาค่ะเดี๋ยวเราก็จะได้มาฟังเพลง
อืม
Stray Kids เวอร์ชันญี่ปุ่นกัน
อืม
เอ
ใช่
นะครับผม
โอเค
ฝากย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆของเราด้วยนะเราทำครบหมดเลยนะคะ
ใช่
ใช่
แบบ
จ้า
ครับ
เยอะแยะมากมายเนาะอยู่ใน playlist ของ Stray Kids นะคะฝากด้วยจ้า
ใช่ครับผมก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับผมก่อนจากกันไปก็อย่าลืม
จ้า กดไลค์ค่ะ
กดแชร์จ้า
กด subscribe กระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะครับ
ติดตามพวกเราเหมือนเดิมอีกสามช่องทางทั้งทาง Facebook Twitter Instagram ชื่อ
Watch My Channel
Watch My Channel
สำหรับวันนี้
พวกเราทั้งสี่คนขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบา ย